สวัสดีค่ะพบกับแม่เหมียวแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่ก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาเปิดถุงที่ได้มาจากร้าน20 บาทนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะแม่กับพี่หมิวแล้วก็น้องมุกนะคะ ไปเลือกกันมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในถุงนี้จะมีอะไรบ้างนะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์การเรียนหรือว่าเครื่องเขียนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย สีขาวน้องมุกเป็นคนเลือกค่ะชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะที่ได้มา อันนี้ก็จะเป็นของน้องมุกอีกเหมือนกัน จะเป็นไม้บรรทัดค่ะแม็กกี้เมาส์นะ น่ารักด้วย ตัวนี้น้องมุกเป็นคนเลือกนะคะ น้องมุกจะหนักไปการเรียน แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดินสอไม้ อันนี้ก็ของน้องมุกเหมือนกัน อันนี้แม่ไม่รู้ว่ามันมีกี่แท่ง แต่เยอะนะ ลายน่ารักดีลายหวานๆนะคะ เป็นลายการ์ตูนนี่ ได้ทั้งแพ็คเลยนะ20 บาท แล้วก็ ชิ้นต่อไปนะคะ ที่เลือกมา อันนี้ก็น้องมุกเลือกมาเหมือนกันจะเป็นยางลบ ยางลบได้ตั้ง6ก้อนเนี่ย น้องมุกเน้นไปพวกอุปกรณ์การเรียน เพราะว่าของน้องมุกชอบหายค่ะ เวลาไปโรงเรียนเราก็ไม่ค่อยเก็บมาบ้านนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ของพี่หมิวที่เลือกมานะคะ ก็จะได้เป็นแว่นตาตัวตลกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะขอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีสวิตช์ไฟด้านหลังด้วยค่ะ แม่เห็นนี่ มันน่าจะเปิดไฟได้ เดี๋ยวแม่จะให้พี่หมิวกับน้องมุกมารีวิวให้ดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกของเล่นแล้ว แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแว่นเหมือนกันแต่อันนี้ว่าแว่นใหญ่มากเลยอะเป็นสีส้มนะ สีสันสดใสมากเลย แล้วก็จะมีจมูกแดงๆอยู่ตรงนี้ใหญ่ ๆ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสวิตช์ไฟเหมือนกันค่ะ แม่ว่ามันน่าจะมีไฟอันนี้ เดี๋ยวจะให้พี่หมิวกับน้องมุกมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันคลิปหน้า แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะที่ได้มาในวันนี้ก็จะเป็น เซตตุ๊กตาเด็กค่ะ อันนี้ก็จะมีรถ มีหมวก มีกระเป๋า แล้วก็มีตุ๊กตาให้1ตัวนี่ อันนี้พี่หมิวเป็นคนเลือก พี่หมิวจะเน้นไปทางของเล่น น้องมุกจะเน้นไปทางการเรียนอุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวก็รอพี่หมิวกับน้องมุกว่ารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ อีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน ค่ะนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะ ที่แม่พี่หมิวน้องมุกนะคะ ได้เลือกมาจากร้าน20 บาทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกันค่ะ แต่ถ้าชิ้นไหนที่เป็นของเล่นนะคะ เดี๋ยวก็รอให้พี่หมิวกับน้องมุกมารีวิวให้ดูกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆนะคะ เข้าไปกดติดตามพี่หมิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้น้องๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย